สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิตรดาบางทับนะคะ เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรคอนสารค่ะ อาชีพเป็นเกษตรกร มีเนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ ปลูกในเนื้อที่ 8 ไร่ก็จะมีส้มโอ 4 ไร่ แต่ในพื้นที่ส้มโอก็จะมีฝรั่ง มีหญ้าหวาน มีกาแฟ แล้วก็มีพริกปลูกผสมผสานกันค่ะ แล้วก็
มีสัตว์เลี้ยงไหมคะ
มี เลี้ยงวัว 11 ตัวค่ะ ในเนื้อที่ก็จะปลูก หญ้าไว้ให้วัวค่ะ แล้วก็มีทำปุ๋ย หมัก จุลินทรีย์ค่ะ
จุลินทรีย์
เอาไว้ฉีดพ่นดอกส้มโอ แล้วก็ ฝรั่งค่ะ
นวัฒน์ วัยวรครับ เป็นลูกเขยพ่อเมฆบุญเกษมครับ ซึ่งเป็นกรรมการ สหกรณ์การเกษตรคอนสารครับโก้ครับผม ปลูกโกโก้แซมพวกผักพวกพริกพวกผักหวานนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังหากล้วยน้ำว้า เดี๋ยวจะมาปลูกแซมเป็นพืชพี่เลี้ยง
ทำไมถึงปลูกโกโก้คะ
ตอนนี้โกโก้นะครับ เป็นกำลังตลาดกำลังมีตลาดนะครับ ซึ่งทางบริษัทได้เซ็นสัญญานะครับ การรับซื้อคืน
อืม
ไปขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทครับกิโลละลดต้นทุนในการทำน้ำหมักครับน้ำหมักจากผลโกโก้ครับเสริมสร้าง แคลเซียมให้กับต้นครับ
เคยใช้หรือยังคะ
ยังครับเพิ่งหมักครับเพิ่งหมัก
อ๋อเพิ่งเริ่ม
ดิฉันชื่อ นันทิดางามลีจ้ะ ได้เฮ็ดทำการเกษตรผสมผสาน
ปลูกพืชตามอายุใช่ไหมคะ
ปลูกจ้ะ
แล้วทำให้มีรายได้ยังไงกลับขึ้นมาเปลี่ยนแปลงไปไหมตั้งแต่
ก็เปลี่ยนแปลง หลายจ้ะเพราะว่า เคยเฮ็ดปลูกแต่อ้อยเชิงเดียวเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาอย่างเดียว บัดนี้มาปลูกลองมาได้ไป อบรม เกษตรผสมผสานก็มาปรับใช้ในไร่เจ้าของ ก็รู้สึกว่าการอยู่ดีขึ้นคัก เฮ็ดทุกอย่างในปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยปลูกข้าวปลูก ผลไม้ปลูกหยังทุกอย่างเลี้ยงปลาเลี้ยงหยัง ก็ ว่าดีขึ้นหลายจ้ะ
ส่งลูกเรียนโดยที่
ส่งลูกเรียนโดยที่บ่ได้กู้เงินกยศ.ก็มีเงินใช้รายวันบ่ขาด บ่ได้ไปรับจ้างเขา ได้ มีเงินใช้หยังตลอดจ้ะ มีความสุขที่อยู่อย่างแบบพอเพียงจ้ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ ผม นายกิติพจน์พิสา เป็นสมาชิกของสหกรณ์ การเกษตร อำเภอคอนสาร
ตากีฬานี่เลาก็เฮ็ดสวนผสมละจ้าเฮ็ดพืชผักสวนครัว เฮ็ด ผักปลอดสารพิษจ้าปลูกผักหวานป่าก็มีผักกันจองมีถั่วฝักยาวมีผสมประเสกันละจ้าแต่ว่า ก็เฮ็ดน้ำหมักใช้เองจ้าเป็นผักปลอดสารค่ะ
ครับสวัสดีครับผม นายทรงเดชทองลาด อยู่บ้านคลองเตยหมู่13ตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับ ผมก็ได้ลงมือทำการเกษตร ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเฮามาใส่ ก็มีพอได้อยู่ได้กินผัก เป็นผักเป็นปลาเป็นกบเป็นหอยปู แตงมักทั่วน้ำไม้เนาะยังก็พอได้กิน ถ้าเหลือกินก็ไปขายเพราะมีรายได้แน่ แต่ว่าต่อไปก็คิดว่าสิได้ขายหลายอย่างอยู่ทั้งกล้วยทั้ง อย่างหลายอย่างอยู่ครับ พอเฮ็ดอยู่ ถ้าสินำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเฮานี่นำใช้ไปใช้ตลอด ต่อไปเรื่อยๆถ้ามีผู้อยากเฮ็ดนำผมก็สิแนะนำเฮ็ดคือกันครับผมสวัสดีครับ
จำปาเจริญวันจ้า
ภรรยาของคุณพ่อบัวลอยเจริญวันนะคะ เป็นสมาชิกสหกรณ์
ปลูก ข้าวโพด หน่อไม้ ถั่วลิสง มะละกอ แขกดำ กระเทียม ชะอม ค่ะ
ภายใต้ฟ้าที่กว้าง
ในพื้นที่ 19 ไร่
มีขุนเขาให้คนปีนป่าย
อันฉันก็ชื่อยายต้อยด้วยค่ะ บ้านตำชมพูหมู่2นี่แหละค่ะก็เป็นสมาชิก สหกรณ์เกษตรคอนสารนี่แหละค่ะ พอดี ได้ไปเข้าร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละค่ะ ก็เลยได้ความรู้มาใหม่ๆ ก็เลยเอามาพัฒนาปรับปรุง ให้มันเป็นเศรษฐกิจแบบพอเพียง ก็คือปลูกหลายอย่างค่ะอยู่บ้าน คือขุดบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็ มีถั่วปลูกอย่างละน้อยค่ะ แต่ไม่มาก แต่ว่า พอกินแต่ว่าเหลือก็คือขาย ปีหนึ่งจะทำอ้อยครั้งหนึ่งอย่างนี้มันก็ได้ครั้งเดียวก็ ลองแบบหลายๆอย่างผสมผสานกันดูค่ะชีวิตก็เลยมีเงินพอให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนมั่ง
นายบุญทรงเรืองเจริญ ได้เข้าอบรม ในเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับอบรมแล้วได้มานำมาปรับปรุง ก็เลยเริ่มต้นโดยการปลูกมะพร้าวน้ำหอม ขึ้นมาแซมในสวนปาล์มนะครับ แล้วก็โกโก้ด้วยนะครับโกโก้นี่ประมาณ ทั้งหมด 700 กว่าต้นนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 9 แล้วครับของฟาร์มนะครับ ซึ่งให้ผลผลิต เป็น รายได้เสริมและรายได้ประจำของ ปี ก็อยากแนะนำนะครับ ให้ ผู้ที่สนใจ ปลูกพืชแซม ในสวน ปาล์มหรือสวนมะพร้าว คืออย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับ ให้ปลูกหลายๆอย่าง เพราะว่า ถ้าปลูกเชิงเดี่ยวแล้ว อย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีราคาเราจะไปไม่ได้ มีอะไรหลายๆอย่างในสวนนะครับถ้าสนใจมาดูหรือมาติดตามมาศึกษาก็เชิญนะครับที่ สวนปาล์มผู้ใหญ่บุญส่งเรืองเจริญ นะครับ อยู่ที่ หมู่ 9 บ้านน้ำอุ่น ตำบลทุ่งนาเราอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ
อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ